จะแอนขอบคุณนะ
อ้าวบาทใหญ่มันเกี่ยวอะไรอาจารย์บอกอำนาจบาทใหญ่
เออ ตรงที่ลุงนั่งมีหลังคาเปล่า
อย่างนี้นี่เองที่มาคำว่าอำนาจบาทใหญ่
เดี๋ยวลอยไปชิดไน่สะ
คนมีอำนาจต้องมีบาทใหญ่
บ้านสวยไหมครับ บ้านสวยไหมครับ โอเค
สวย สวยสวยสวย สวยค่ะ
พี่อ๋อยังขาดอีกอย่างหนึ่งนะต้องหา
ถ้าไม่ถ้าถ้าจะให้สวยกว่านี้ข้างล่างต้องสะอาด
เออ อ่ะ ลุงพูดจริงอ่ะไมเซสสวัสดีค่ะน้องแอน
อ้าว ข้างล่างต้องสะอาดนะเพราะคนก็มองเหมาะคนส่วนใหญ่นะที่เขาจะตำหนิจะเป็นพวกตาต่ำ
ตาม
แมนครับแนมต่ำ
มีตาสูงไหม มีตาสูงไหม
อ้าวพวกที่เขาอยากตำหนิก็จะเป็นคนตาต่ำ
เออ
แต่คนที่เขาจะชมก็จะมองสูง
อืม
อ่าสวยนะสวยนะเขาสวยก็ไม่มองละ
นี่มันต้องกระดาษไหมเนี่ย
เออเออ
อย่างผมเมื่อกี้คนตาต่ำไปตำหนิเขา
ว่าเจ้าของว่าสันเนาะ
เอาเขาบอกถ้าจะให้สวย
เจ้าผู้ใดผู้ใดอยากได้ตามๆกับผมเด้อครับสั่งอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างต้องสะอาด ข้างล่างต้องสะอาด
ฟางอยู่ข้างล่างตัวใครตัวมัน
โว้ย
ตัวใครตัวมัน
เขาเลี้ยงสร้างอยู่ใต้บ้านใต้ถุนบ้านนะครับ
คนรวยได้บ้านคนรวยได้ไม่สร้าง
บ้านคนรวยนะครับเลี้ยงสร้างไว้
ลุง
สองเชือกเหมือนครับ อยู่ใต้ถุนบ้านครับ
ลุงนี่ซอยอะไรเนี่ย ซอยเนี้ย
ไม่รู้เขาตั้งซอยอะไรกันไม่รู้
ซอยอะไร
เออ มันนี่แหละมีองครักษ์แล้ว
นิกกี้นิกกี้นอนอยู่นู่นนะ
ช่วงนี้อะลุงอารมณ์ดีหัวเราะขำๆค่ะให้แกหัวเราะเนาะ
นิกกี้นิกกี้อยู่ข้างล่างใต้ถุนนู่นนิกกี้อยู่ใต้นู่นอ้าวนี่อีกตัวง
ไอพี่อ้อแผ่นนะเอารถกระบะไปขนมา
ไม่ช่วยค่ะ คนเยอะนะนี่
หรือจะเอามอไซค์
มาคนเยอะนะคนเยอะ
ขนมาบอก
เอาหม้อใส่เจ้าแต่คนเอา
นะคะเขายืมหม้อเรามานะคะไปดูนะคะ
รถผมกันเลย ตอนนี้ที่แน่ พี่ว่าจับครับเอาเองครับครับเอาเองครับ
ซอยคนรวยค่ะ ซอยคนรวยนะคะ
น่าจะได้มันไม่แตก
อ่ะเดี๋ยวจะนั่ง
ลุงบอกว่ากินก่อนเลย
จะได้หาที่ถูก
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
เล็งใช่ไหมหาเล็งถูกใช่ไหม
แผ่นมันบาง มันเบา
<laughs>
มันแดกตักลูกชิ้นนะครับ ธรรมดาสามลูกนะครับพิเศษสองลูกพิเศษมากไม่ใส่ฮะ
อ๋อสวัสดีค่ะ หนูกินเลยนะคะ ลูก อ่า แม่แม่ไม่ได้กินนะ ลูกกินเลยจ้ะจ้ะเดี๋ยวให้ลูกไปกินแทนแม่นะคะ <laughs> ขนาดลุงทำนาตากแดดหน้ายังไม่ดำเลยสุดยอด อืม ลุงใช้ยี่ห้ออะไรคะ
ใช้อะไรครับ
ใช้ครีมใช่ไหมคะ
ครีมเหรอ
จะถามลุงว่าลุงจะใช้ครีมอะไรใช่ไหมลุงแค่ก็ล้างน้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะ
ล้างน้ำเปล่าเฉย
ค่ะ คือผิวผิวเขาดีมาก่อน
หน้าหน้านี่จะไม่ค่อย จะไม่ได้ใช้ครีมอะไรพอก
เออมันเป็นเป็นใบหน้าที่มันก็เรียกว่าใบหน้าที่มีผิวที่ดีอยู่แล้วนะคะ
สบู่อะไรไม่แตก
ผมเรียกว่าคนมีบุญ
เขาธรรมชาติ
คนมีบุญราศีดี ราศีจับ
แต่นั่นก็ทานะเฉยทากันแดด
อย่างพี่ก็มีบุญ
เอ่อลุงทากันแดดนะคะลุงลุง
ฮะ พี่อ๋อก็มีบุญ บุญอะไร
บุญพาวาสนาส่ง
เดี๋ยว
กันแดดก็ใช้ SPF ห้าสิบขึ้นไปอ่ะ กันได้กันแดดอ่ะ ไม่ใช่ทาแล้วไปตากแดดนะ
ค่ะ
ทาแล้วก็ต้องหลบแดดเหมือนเดิม
จ้ะ
มันกันแดดแต่มันไม่ใช่ไม่ใช่ครีมทาตากแดดเนาะ
อืม
คำว่ากันแดดเนี่ยเราต้องหลบแดดนะ ไม่ใช่ทาแล้วออกแดดนะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่พี่เขายืมหม้อมานะคะ
ผิวธรรมชาติลุงผิวดี
อีหยังลูก
โอ้ยถ่ายอาทิตย์เนี่ยนะ
เออ <laughs> โดนแย่งกล้องไปแล้วนะอ่ะคุยอ่ะลุงคุย ลุงคุยให้หน่อยดิอ่ะอ่ะคุยให้หน่อย
ไม่ถ่ายอาทิตย์นี่แหละ ถ่ายอาทิตย์นี่แหละ
อ๋อ
บ้าน
อืม
อ๋อ ถ่ายอาทิตย์เหรอ
เขาเปิดร้าน
เออ
อ๋อ
ถ่ายนี่
ถ่ายอาทิตย์
อาหารในอาหารตามสั่ง
ต่อไปชิดจะได้ดังกับลุงอ่ะ
เลี้ยง ส่งพวกพี่จบปริญญาทุกคน
อ๋ออาทิตย์ได้ดังกับลุง
โอ้ยดังกว่าอยู่แล้วลุง
ลุงแย่งกล้องไปแล้ว
ภาษาแค่บอกค่อยๆแล้วสูงบอกแง่งๆผมก็ดังกว่าตัว
นั่นเห็นไหมนั่น
นั่นนั่นนั่น
ด้วยนะคะเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนหัวข้อใหม่
เออ
นั่น
นั่น ใครอยู่ในช่องคุยอยู่รู้ว่าใครหันกล้องใน FC นะ ลุงนะ เดี๋ยว
พอพอชิดขยับปากแค่นั้นแหละคนขึ้นวูบๆเลยนะเห็นไหม
กินเยอะๆนะ
อันนี้ก็มากับพวดเพราะว่าพวดเดือ
เอ่อใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ต้องอย่างของมันแต่
พี่กาญจนาบอกไลฟ์แล้ว
จอบจอบ
เออพี่สมัยเทพี่ตอบ
เอ้ยดูนั่งในเท่เหลือเกินเนาะท่าเนี่ยเนาะ
กำลังรอคิวค่ะ
อืม
นี่ค่ะ คิวนะคะ
นักขาดชิงทุน
ลุงบอกว่าลุงรอคิวค่ะ
ฮะ
ลุงไม่แย่งคิวนะ
โอ้ยของหลอกเลยว่า
เป็นผู้นำนะคะจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะ
ห้องมันลองจอกจอก
ลีน่าลีน่าชาแนล
เอออย่างลองลองจอกจอก
ร่างกายมันต้องการ
มันผิดเวลาเปล่า
เอ้าอุ้ยนึกว่าแต่
ฮะ
ลุงหนูนึกว่าแต่นิกกี้
มันบ่มีเวลาครับมันได้เลิกได้ย่ามพอดี
เกือบ ลุงหนูเกือบแล้วนะเมื่อกี้น่ะ
มันได้เลิกได้ย่ามพอดีนะเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
โอ้โห
เนาะพี่อ๋อ
จริงหนูเกือบแล้วนะเมื่อกี้
เก้าโมงสี่สิบ
แม่ดาก็มุดเข้ามาถ้าถ้าขึ้นสูงเดี๋ยวจะบังกล้องไงก็เลยต้อง
พี่อ้วนสวัสดีค่ะ เออหนูเกือบแล้วนะคะหนูเกือบแล้วโอ้ประดานี่มาแบบ
พี่อ๋อเอามาทีหลังก็ค่อยๆมุดเข้ามา
อันอันอันนั่งอยู่นี่ครับมิแต่เจ้าภาพนะครับกินครับ ขอบอกครับ นั่งอยู่นี่ว่าไม่ยันนะครับมิแต่เจ้าภาพกินผู้เดียวครับผู้อื่นนั่งเบื้องหน้าซอรอเซ
อืม
ใจแอนสวัสดี
เล สิกินเอิ้นกินกับบ่เอิ้นครับ
สมแบ้มาไหม
เขาให้เขาเขาให้เจ้าของบ้านกินก่อน
สมแบ้มาไหมยังไม่เห็นสมแบ้
เอาแมนบอก
สวัสดีลุง FC บอก
ว่าเวลานั้น
หรือเจ้าของบ้านหิวก่อนหมู
ลุง FC บอกสวัสดี
วันนี้ลุงหล่อเท่น่า
เวลานั้นเราจะได้
ขึ้นบ้านใหม่
รักแน่
เลี้ยงแขกกินที่เออ
ลุงบอก FC บอกสวัสดีได้ยินไหมเนี่ย
โอ้เหงื่อยังไม่แห้งเลย
เหนื่อยเพราะแห้ง เอาเอาเหนื่อยเพราะแห้ง
เหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อน
เอาโค้กอีกอ่ะ ป้าดาไปไหนมาไม่ช่วยยก
โอ้ยแม่ดามาไม่ทันเพราะว่าผูกแขนยาย
อ่าอ่า หาดูใกล้ๆลูก
โอ้ ยตายตายติดเหลือง ติดเหลืองตาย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 
ติดเลี้ยงกับทางมันของใคร
โอ้ยติดเหลืองตาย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 
ผูกแขนน่ะติดเหลืองบ่
เอาเอาเอาคุยอยากคุยไปเอาสองนี้ก็ได้นะอืม
มานัดมาพี่นัด
ฮะ ยัง
เอาผูกแขนน่ะติดเหลืองบ่
บอบอโทรพุงติดเหลือง
อ๋อ
ตีต่อไหมไอ้
ตกใจหมดคิดว่าผูกแขนแล้วติด
ตีต่อ เขาติดต่อเงินต่อห้องเร็ว
โอ้
โชว์แล้วมันติดเหลืองไหม
เกรงใจ
แอนบอกลุง FC บอก
เกรงใจ
แอน
เกรงใจ
นั่งอยู่สวนยางครับ
แอนบอกลุงค่ะอะไรเอ่ย
สวนยางก็
ขอบคุณมากครับกดพันหนึ่ง.